โอเคครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับ CATTER X2 ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire อีกกันอีกแล้วนะครับทุกคนอ่าก็วันนี้พี่จะมาบอกคำถามนะคนอ่าสัปดาห์สุดท้ายแล้วก็วันแรกนะทุกคนส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับทุกคนก่อนที่จะไปดูก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับอ่าทุกคนเข้ามาในกิจกรรมนะคนอ่าแล้วก็กดมาอันที่สามนะคนแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับทุกคนอ่าก็กดเข้าไปที่ควิซเลยนะครับทุกคน อ่าของพี่พี่ทำทุกสัปดาห์นะครับทุกคนอ่าสัปดาห์สุดท้ายมันจะได้ลูกซองนะทุกคนอ่าก็พี่บอกเลยใครไม่รู้ก็ทำไม่ทันแล้วนะทุกคนอ่าก็สัปดาห์สุดท้ายพี่จะบอกนะว่ามันได้ทีมอ่านไหนนะครับทุกคนอ่าอ่ะข้อแรกนะคนตารางคะแนนจุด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 ของวันที่สิบเจ็ดเบคอนนิกกี้เก็บคะแนนคิวรวมไปได้ทั้งหมดกี่คิวนะคน ตอบไปเลยนะครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับข้อแรกนะครับทุกคนอ่า นี่ไงทุกคนถูก ข้อสองนะครับทุกคนผู้เล่นที่คว้า Player of the Match จาก แมตช์สองของการแข่งขันสิบเก้าวันคือใครนะครับทุกคนอ่าตอบไปเลยนะครับอันที่สามนะครับทุกคนอ่าไม่รู้ทีมอะไรนะคน ตอบไปเลย อ่า โอเคครับก็พี่ได้มาแล้วนะครับทุกคนอ่าพี่สามารถรับลูกซองได้แล้วนะครับทุกคน อ่าพี่ไม่รู้นะว่ามันบวกอะไรมั่งนะ เดี๋ยวพี่กดรับไปก่อนเลยนะครับทุกคนอ่าโอเคครับเราก็กดรับไปแล้วนะครับทุกคนมันจะส่งเข้าไปในข้อความนะคนอ่าเฮ้ยไม่มีว่ะคนหรือว่าต้องออกเข้าใหม่ก่อนเดี๋ยวพี่ขอออกเข้าใหม่ก่อนนะครับทุกคนอ่าอ่าทุกคนลูกซองก็เข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่ากดเลยนะครับทุกคน ว้าวเข้ามาแล้วนะครับทุกคน สุดยอดไปเลย โอ้โหทุกคนกดเท่อะทุกคนโอ้โห หัวกะโหลกด้วย โอเคเดี๋ยวมาดูว่ามันบวกอัตราสถานะไหมนะคนคือเอาแล้วครับทุกคนก็มันบวกสถานะนะครับทุกคนอ่ามันบวก damage นะครับทุกคนลบอัตราในการยิงหนึ่งนะครับแล้วก็บวกระยะนะครับทุกคนอ่ามันบวกระยะนะครับทุกคนอือ บอกเลยว่าดีนะครับทุกคนบวกระยะเนี่ยสองซะด้วยนะครับทุกคนอ่าทุกคนเปรียบเทียบกับซองไฟนะคนอ่า ซองไฟบวก damage ใช่ไหมแล้วก็ลบอัตราในการยิงเท่ากันนะคนแต่ magazine เนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะคนพี่ว่าเออ แล้วก็ไอ้นี้นะทุกคนมันบวกระยะนะคนเออแบบอยู่ไกลร้อยเมตรก็ยิงหัวแตกอ่ะทุกคนเออเฮ้ยทุกคนพี่ลืมดูอ่ะทุกคนเออมันสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะคนเอออ่าทุกคนดูสิ โคตรเท่อ่ะทุกคนเออ โอเคครับเดี๋ยวพี่จะลองไปเล่นให้ทุกคนดูเลยนะครับทุกคนอ่า เดี๋ยวขอคนละหนึ่งเลยก็พอนะทุกคนอือเดี๋ยวพี่จะไปเล่นให้ทุกคนดูแบบได้ที่หนึ่งอ่ะทุกคนอือ โอ้ไม่มีลูกซองอ่ะคน จบละ เฮ้ยมีคนอ่ะ แตก โอ้โหไม่มีลูกซอง จบละ ผมรับผมรับแท็ก ไม่มีลูกซอง โอ้โหอีกละไม่มีลูกซองทุกคน โอ้โหศพนี้ก็ไม่มีลูกซอง อ่ะเล่นลูกซองควงไปก่อนแล้วกัน ไปยิงด้านบนก่อนแล้วกัน เฮ้ยได้ละ ได้ละ แตก เออ ได้ได้ แตก โอ้โหไม่มีลูกซอง อีกละ โอ้โหเดี๋ยวพี่ขอไปหาลูกซองก่อนแล้วกัน พี่ด้านหน้ามีคน โอ้โหพี่ยังหาลูกซองไม่เจอทีอ่ะทุกคนคือ ที่ลูกซองควงไปก่อนแล้วกันมันไปไหนแล้ววะทุกคน เฮ้ย ไปละละ อ้าว โอ้โหไม่ตาย ตาย เข้าหัวครับอืม โอ้โหไม่มีลูกซองอะไรเลยอ่ะทุกคนพี่ สงสัยพี่ต้องหาจริงจังละ เฮ้ยมีคนขับรถตุ๊กๆไว้บ่ มันขึ้นบ้านแล้ว เออเออโอ้โห เกือบตาย ลูกสมุดแม็กเลยจ้ะ โอเคเดี๋ยวพี่ตั้งใจหาลูกซองก่อนแล้วกัน ที่มีคนทุกคน โอ้โหรถหายทุกคนดูสิมันโปรอ่ะทุกคนคือ ไม่เข้าใจเลยว่ะ เฮ้ยด้านหน้ามีคนทุกคนด้านหน้ามีคน อ่าเจ็บมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วทุกคน มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว ปัง ปัง ปังแตก โอ้โหมันมีแต่ปืนลูดอ่ะทุกคนคือ มันไม่ผลิตซองว่ะคืองงไปหมดละ โอ้โหจบละ อ้าวเฮ้ยมีคนขับรถว่ะทุกคนด้านหน้า อย่างนี้ต้องตามทุกคนโอ้โหรถสปอร์ตมันแรงกว่าว่ะ รถสปอร์ตที่พี่ยิงไหมเมื่อกี้ทุกคนคือ น่าจะคันเดียวกันนะทุกคนคือเกือบแตกแล้วพี่ยิง โอ้โหใช่คันเดียวกันด้วยทุกคน อ้าวแตก โอ้โห พี่พบแล้ว แตก โอ้โห ลูกซองต้องมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหทุกคนโอ้โห เข่าแทบสุดอ่ะ โอ้โหวะ เหลือเชื่อไหมทุกคนเออทั้งแมปไม่มีลูกซองเหรอทุกคน โอเคทุกคน กว่าจะพบทุกคนอยู่ที่โรงงานโอ้โห ถ้าพี่มาโรงงานตั้งแต่ทีแรกนะเออคงได้แล้วโอเคมาปีวันนี้พี่ต้องกล้าสักตัวนะทุกคนเออ ไม่ไหวละ เฮ้ย เห็นละมันยิงกันละทุกคน จังหวะนี้ต้องได้พี่มั่งละเห็นละละเห็นละนี่ นี่มันยิงพี่เหรอ มันมามันมาแล้วมันมาแล้วมันมา ปังโอ้โหไม่ดูนะ เอ้ยมันอยู่ด้านล่างเหรอคน ล่างล่างล่าง เฮ้ยด้านกลางก็มีว่ะ ไปโอ้โห เฮ้ยละละละเฮ้ยมันมาที่สองแล้วก่อน อุ้ยเกือบมันมันเกือบตายแล้วมันเกือบตายแล้ว มันเล่น เอ ดับเบิลยู อะครับ โอ้โหสเต็ปมันดีว่ะ แต่ เห็นละเห็นละเห็นละทุกคนเห็นละ มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว เฮ้ยมันไปไหนวะเฮ้ยมันอ้อมหลังแน่เลยพี่ว่า เฮ้ยโอ้โห มันอยู่ในหมอกเหรอวะทุกคนเฮ้ยมันมันดูแล้ว โอ้โห แต่ เหลือตัวสุดท้ายแล้วทุกคน จังหวะนี้ต้องมาละ โอ้โหเกือบตายระเบิดตัวโอ้โห จบละ เกือบตายระเบิดโอ้โห บ้าบอส เคยตั้งระเบิดไว้ไม่รู้โอ้โหตายระเบิดเมื่อกี้ฮาเลยนะทุกคน อันนี้มันเป็นพี่นะทุกคนคือคงรู้นะว่าว่ามันไม่ตายง่ายทุกคน อ้าวปุ๊บละปุ๊บละ แตก ไอ้หู โอ้โหชิวๆครับอืมเต้นโชว์ไปสักหนึ่งท่าก่อนละกันไม่ โอ้โห มา จบละอ่าก็จบไปแล้วนะครับทุกคนอ่าก็กิจกรรมนี้ก็ตอบคำถามนี้ก็ สามารถไปทำได้นะครับทุกคนอ่าสามารถตอบตามพี่ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็คนที่ไม่ทันกิจกรรมนี้นะคน ก็ไปทำนะครับทุกคนอ่ามันจะได้ กอซ่านะคนสามวันนะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบาย